สวัสดีค่ะ เช้านี้ได้อะไรทานกันบ้างคะ บ้านสวนได้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้ามาค่ะ แล้วก็คั่วพริกหอมกระเทียมกับมะเขือ มีต้นหอมนิดนึง เห็นหน้าตาวัตถุดิบแบบนี้รู้เลยใช่ไหมคะว่าทำอะไร ทำน้ำพริกปลาดุกค่ะ เริ่มจากพริกหอมกระเทียมใส่ครกโขลกให้แหลก โขลกแหลกแล้วใส่ปลาดุกปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อย คนในสมัยก่อนนิยมรับประทานอาหารที่เป็นสัตว์น้ำมากกว่าสัตว์บกนะคะ จึงคิดค้นน้ำพริกขึ้นมาเพื่อเพิ่มรสชาติและดับกลิ่นคาวต่างๆ น้ำพริกถูกใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารต่างๆ หรือใช้ในการรับประทานเป็นกับข้าว ในประเทศไทยมีความหลากหลายของน้ำพริกมาก ภาคกลางเรียกน้ำพริก มักปรุงให้มีรสชาติกลมกล่อม ไม่โดดรสใดรสหนึ่ง เปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน มีวัตถุดิบ และวิธีในการปรุงน้ำพริกที่หลากหลาย เช่น ไข่เค็ม ปลาเค็ม มะดัน มีการนำตำรับแบบชาววังมาเป็นต้นแบบด้วย เช่นน้ำพริกลงเรือ ส่วนน้ำพริกทั่วไปที่รู้จักแพร่หลาย เช่นน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกไข่เค็ม น้ำพริกตาแดง และน้ำพริกแมงดา ส่วนทางภาคใต้จะเรียกว่าน้ำชุบ องค์ประกอบหลักคือพริก หอม และกะปิ มีเอกลักษณ์คือไม่ผสมน้ำมะนาวหรือน้ำตาล จึงมีลักษณะแห้ง ถ้าผสมให้เข้ากันด้วยมือ เรียกน้ำชุบหยำ หรือน้ำชุบโจร ถ้าตำให้เข้ากันเรียกน้ำชุบเหยาะ เอ๊ะ หรือออกเสียงว่าน้ำชุบเยาะนะฉันเรียกผิดหรือถูกก็ไม่แน่ใจนะคะ
ดิฉัน
ถ้าตำแล้วผัดให้สุก เรียกว่าน้ำชุบผัดหรือน้ำชุบคั่วเคี่ยว น้ำชุบของภาคใต้นี้กินกับผักหลายชนิด ทั้งผักสดและผักลวก เหตุที่ไม่ผสมน้ำมะนาวเนื่องจากชาวประมงในภาคใต้เมื่อออกเรือเป็นเวลาแรมเดือน หามะนาวได้ยาก จึงประกอบน้ำพริกโดยไม่ผสมน้ำมะนาว และเหตุที่เรียกว่าน้ำการที่นำผักมาชุบกับน้ำพริกแห้ง
คือชุบ
และยังมีน้ำพริกที่เรียกว่าเคยเจี้ยน หรือเคยเจียนนะ ดิฉันออกเสียงไม่ถูก ซึ่งเป็นลักษณะน้ำพริกที่ใช้การผัด เป็นที่นิยมในจังหวัดภูเก็ต ขึ้นไปทางภาคเหนือ จะเรียกน้ำพริกว่าน้ำพริก มักมีส่วนประกอบหลักคือพริก เกลือ หอมแดง กระเทียม อาจมีส่วนผสมอื่นๆ เช่นกะปิ ถั่วเน่า ปลาร้า มะเขือเทศ ข่า ตะไคร้ เพิ่มเข้าไป แล้วแต่จะปรุงเป็นน้ำพริกแต่ละชนิด วิธีการปรุงจะนำส่วนผสมทั้งหมดมาโขลกรวมกันในครก เช่น น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกปลา น้ำพริกกบ นอกจากนี้ยังมีแบบผัดกับน้ำมันอีกด้วย เช่น น้ำพริกอ่อง น้ำพริกน้ำหน่อ รวมไปถึงแบบคั่วด้วย เช่น น้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกคั่วทราย ส่วนทางภาคอีสานน้ำพริกมีหลายแบบ ที่สำคัญมี 3 อย่างคือป่น แจ่ว และซุป ป่นเป็นน้ำพริกที่ประกอบด้วยพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม โขลกผสมกับปลา เห็ด หรือเนื้อสัตว์อื่นๆ ใส่น้ำปลาร้า ลักษณะค่อนข้างข้นเพื่อให้จิ้มผัก ส่วนแจ่วเป็นน้ำพริกพื้นฐานของภาคอีสาน ส่วนผสมหลักคือน้ำปลาร้าผสมกับพริก ใช้จิ้มทั้งผักและเนื้อสัตว์ ต่อมาจึงเพิ่มเครื่องปรุง เพื่อดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ เช่น หอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ และซุปเป็นอาหารที่พัฒนามาจากแจ่ว โดยมาจากคำว่า ชุบ ซึ่งหมายถึงจุ่มหรือจิ้ม มาจากการที่นำผักที่ใช้จิ้มแจ่วมาผสมลงในแจ่ว แล้วเติมข้าวคั่ว ดิฉันเล่าเรื่องน้ำพริกเมืองไทยจนเพลิน ส่วนน้ำพริกปลาดุกของดิฉันใกล้เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังแกะเนื้อปลานะคะ ก็ต้องแกะให้ละเอียดหน่อย เอาก้างออกให้หมด ไม่งั้นเดี๋ยวก้างจะตำคอ พริกกระเทียมมะเขือ โขลกแหลกพอดีแล้ว ใส่เนื้อปลาดุกลงไปค่ะ โขลกเนื้อปลากับพริกให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตักเสิร์ฟ น่าทานไหมล่ะ ฝีมือคุณพ่อบ้านเข้าครัวน้ำพริกปลาดุก คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย